ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวสุริยา เช้านี้ฝนตกนะครับ ฝนตกแต่ยามคืนพุ้นนะครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวสุริยาสิเลาะไปเบิ่งท่งเบิ่งท่าจักหน่อย ว่าอยู่ท่งอยู่ท่ามันเป็นจั่งใด ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน เท่าเดี๋ยวนี้แหละครับนี่ นี่ครับ ตามข้างถนนน่ะน้ำก็เริ่มโหงแล้วครับ น้ำก็เริ่มโหงแล้ว ตกแฮง แต่ว่าอยู่แถวจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ แถวตำบลหนองแวงนี่ บ้านบ่าวสุริยานี่ บ่มีพายุแฮงนะครับ แต่ว่าลมธรรมดา ตกงามครับช่วงระยะนี้ นี่ครับ อยู่ข้างบ้านข้างเฮือนหน้าบ้านพี่น้องครับ นี่ครับ น้ำกำลังโหง เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งสักหน่อยสักก่อนว่า เขาเจ้าสิเอางัวควายออกจากคอกบ่มัน นี่ครับ น้ำเต็มเลยครับ น้ำเต็มตรงตามท่งไฮ่ท่งนา นี่ครับ เลาะไปเบิ่งเรื่อยๆครับผม เพราะว่าสิถ่ายบรรยากาศหรือว่าถ่ายแถวพื้นที่ แถวเขตตำบลหมู่บ้านของบ่าวสุริยาเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ครับ เลี้ยวไปทางนี้ พายุกับเขาช่วงระยะนี้พายุเข้ามานะครับ พายุเข้ามา ก็สิเฮ็ดให้แถวๆพื้นภาคอีสานหรือว่าทั่วประเทศไทยของเฮานี่ มีฟ้าฝน ฝนตกฟ้าฮ้อง หรือว่าฝนตกคะนองนะครับ นี่งานนี่เต็มเลยครับนี่ งานนี่ ถ้าแม่นเพิ่นมีกล้าเพิ่นดำนาได้เลยครับนี่ ถ้ามีกล้าเพิ่นดำนาได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้กล้าเพิ่นบ่ทันมี บางคนก็ถ้าหว่าน หว่านข้าว เฮ็ดใหม่ครับ เฮ็ดใหม่ ฝนก็ตกถือว่าตกแฮงนะครับ อ่ะ เลาะไปเบิ่งเลยครับ แต่ว่าส่วนมากพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เกษตรกรเรือตามฟาร์มนี่จะบ่เอางัวควายออกมาเลยครับ ถ้ามีงัวมีควายออกมา เพิ่นก็บางคนเพิ่นก็ว่าย้านฟ้าฮ้องกลัวอันตรายครับผม นี่ครับบรรยากาศนะครับ ฝนตก นี่เพิ่นหว่านข้าวไว้แล้วครับนี่ แต่ว่ามันพอจะเกิดขึ้นมาจักประมาณนิดๆน้อยๆ ฝนตกน้ำท่วมครับ ฝนตกน้ำท่วม นี่ครับ เลาะมาเบิ่งทางนี้ นี่มีงัวมีควายครับ เพิ่นมาล่าม เพิ่นบ่ได้ล่ามออกไปท่งนี่ครับ เพิ่นสิล่ามไว้นี่ครับ เพิ่นล่ามไว้สวนหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยครับ ควายคืองามแท้นอนี่นะ ตัวควายงาม ตัวดี นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเอฟซีเบิ่งซะก่อน นี่ครับ ควายเพิ่นล่ามไว้ นี่ครับ โอ้ ควายแม่ตัวนี้ สูง 139 40 แล้วครับ ควายตัวนี้ครับ เกือบพุ้นแล้วครับ โอ้ ควายตัวนี้ถือว่างามครับ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยว โอ้ ควายดอนก็มี นี่ครับ ควายดอน เออ ครับ ควายดอน ควายแม่สาวน้อยครับ ควายดอน ควายแม่สาวน้อย นี่ บ่ทันเห็นเจ้าของเพิ่น คันเห็นเจ้าของเพิ่นสิถามอยู่ว่าเพิ่นสิเปิดราคาบ่ครับ นี่ครับ ควาย อ๋อ มีแต่ตัวงามครับผม อ่ะครับ เดี๋ยวเราเลาะไปเบิ่งข้างหน้าครับ เดี๋ยวพ้อเจ้าของสักคนจั่งสิมาถามนะครับ ไป ไป ควายตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวดีนะครับ โอ้ ตัวหนุ่มใหญ่ครับ ดูขนาดลูกนี่ตัวใหญ่นะครับผม ไปครับพี่น้อง เลาะไปเบิ่งยาข้าว เดี๋ยวบ่าวสุริยาพาหาเลาะเบิ่งงัวเบิ่งควายนะครับ ครับผม ไปครับ เดินทางต่อ ไปเบิ่งทางท่งทางท่านะครับ ไปเบิ่งตามไฮ่ตามนา ไปเบิ่งทาง ถ้าเทื่อเพิ่นได้ล่ามงัวล่ามควาย ไปเบิ่งอีกนะครับผม ไปเลยครับผม ช่วงนี้ฟ้าฝนตกลงมานะครับ น้ำอยู่ท่งอยู่ท่าก็เต็มเนาะ ออกไปเบิ่งทางท่งครับผม นี่ครับ โอ้ เลาะมา นี่ฮอดหนองครับนี่ เดี๋ยวเลาะเบิ่งกัน หนองน้ำใหญ่ครับผม นี่ มันเป็นสระหมู่บ้าน หนองหมู่บ้านครับนี่ หนองใหญ่นี่ครับ โอ้ เป็นตาเบิ่งอยู่ครับ ออกมาทางพุ้น ออกมาทางท่งทางท่า เลาะมาเบิ่งทาง โอ้ อยู่ท่งก็มีเพิ่นได้เลี้ยงงัวอยู่ครับผม เลี้ยงควาย เบิ่งบรรยากาศครับ นี่อยู่หม่องนี้ก็เลี้ยงไก่ครับ พากันตกปลาได้บ่ลูกหล่า หัวตะมา อย่าพากันลงน้ำเลิกเด้อ เออ อย่าลงน้ำเลิก ได้หัวตะมาติ เอาเหยื่ออีหยัง เออ เอาอย่าลงน้ำเลิกเด้อ โอเค นี่ครับ ลูกหลาน นี่ครับ เพิ่นผู้บางคนมันก็เอางัวไว้ในคอกนะครับ เพิ่นบ่ได้เอางัวออกคอกครับ เพราะว่าฝนตก กองเฟียง เฟียงเพิ่นเอาไว้ถ่างัวถ่าควาย บางหันเห็นลูกเห็นหลานมาตกปลาฝนตกเนาะครับ แต่ย่านเพิ่นลงไปเลยก็บอกไปนะครับผม นะครับ เลาะไปเบิ่งข้างในครับผม พาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งตามท่งตามท่าตามไฮ่ตามนา เปียกทางท่งพี้ก็น้ำไหลครับ ฝนตก ส่วนระยะนี้เดือนพฤษภานะครับ เดือนพฤษภา ฟ้าฝน บ่าวสุริยาก็ขี่รถซาเล้งนะครับ โอ้ ขี่เร็วแท้เนาะบัดนี้ โอ้ น้ำหลายเลยแม่ เดี๋ยวถามอีพ่อใหญ่กันว่าเพิ่นลาวสิได้หยังบ่ เพราะว่าเขาก็ยังถือถุง ถือถุงเก็บหอยบ่นี่ พ่อใหญ่ไปเก็บหยังพ่อใหญ่ เก็บอีหยัง ได้บ่หอย ส่วนมากมันหอยอีหยังเหรอ มันหอยนาเหรอ หอยปังเหรอ มันหอยอันเชอรี่ โอ้ ตกแฮงบ่พอเมื่อคืนนี่ ตัวนี้บ่ทันเซานอนเนาะ ใส่บ่กันน่ะ พอได้บ่ เป็นตาได้ไปต้มกินกับตำบักหุ่ง ตำบักถั่วกับตำแจ่วบ่ นี่ครับพี่น้องเอฟซี โอ้ย มีฮอดปลาบืนอยู่ตัวเนาะ
แม่น
มีฮอดปลาบืน ปลาเข็งจับกันนะพ่อ
แม่นครับ
นี่ โอ้ คันมันตัวนี้ก็ป่นผู้เดียวเนาะ คันมันได้สามตัวป่นอิ่มเบิดทุกครอบครัวเนาะ แม่น โอ้ ป่น เอา แสดงว่าอีพ่อมาเฮ็ดไฮ่ สิเฮ็ดไฮ่นา ปีนี้เฮ็ดนาบ่พ่อปีนี้
นี่บ่ บ่ได้เฮ็ด
บ่เฮ็ดเนาะ เออ บ่ได้เฮ็ดก็มีแต่พี่แต่น้องเฮ็ดเนาะ
แม่น
ไปให้อีพ่อหากินต่อไปเด้อ
เออ ไป
ครับผม หลังจากอีพ่อใหญ่ อีพ่อเพิ่นเข้าไปในบ้าน เพิ่นนี่ก็เข้าไปในบ้าน เพิ่นนี่ถ่ายมาทางพี้ครับพี่น้อง นี่ อยู่ทางนี้ก็เพิ่นก็เอางัวมาล่ามท่งอยู่ครับนี่ ล่ามท่ง เพราะว่าบางคนก็ออกมาล่ามเนาะครับ บางคนก็บ่ออกมาล่ามก็ไว้คอกเนาะครับ โอ้ครับ นี่ซูมมาเบิ่งครับนี่ ควายเพิ่นเลี้ยงไว้ ไคแหน่จักหน่อยครับ ช่วงนี้จะนี่หญ้าเขียวฝนตกนะครับ มีหญ้าเกิดใหม่อ่อนๆนะครับ ให้งัวให้ควายกิน ไปครับ เฮาเดินทางไปข้างหน้าต่อไปครับผม ไปครับ เอา ขี่ซาเล้งคู่มือนะครับผม คู่กาย ทางกะเละนะครับ ช่วงนี้จะนี่ ฟ้าฝนตกใหม่ ทางมันเละ ทางเละ ทางบ่แห้งนะครับ เพราะว่าฝนตกนี่ ปลูกบักฮุ่ง โอ้ คืองามแท้แม่ โอ้ มีบ่ มีสาปลา มีบ่ปลา หื้อถมแล้ว มีปลาอยู่แม่นบ่ นี่ครับพี่น้องเพิ่นก็กำลังปลูกกล้วยปลูกข่าอยู่แถวข้างถนนนะครับ เป็นจั่งใดฝนตกแฮงบ่เมื่อคืนนี่ แฮงเนาะ เท่าเดี๋ยวนี้เนาะ อ่ะ เอา เป็นไงยาย ปลูกอีหยังเกาะ ปลูกพืชที่ โอ้ ปาด นี่บ่าวสุริยาเริ่มเบิ่ง มีทางเข้าไปบ่ยาย เข้าไปจะเข้าเนี่ย เอาเดี๋ยวครับผม เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิเข้าไปหายายเป็นจะเข้านะครับผม สาปลาตัวนี้ไหม สาปลาใหญ่ โอ้ ท่านได้ปล่อยปลาไปหนอ บ่ท่านได้ปล่อยแม่นบ่ นี่ครับพี่น้อง ต้นกล้วย ต้นบักฮุ่ง โอ้ย บักฮุ่งยังคือใบใหญ่แท้ยาย ฮุ่งเมืองนอก นี่ เอ้า เฮ็ดอีหยังบัดนี้อยู่หุ่น ปาด น้ำ
น้ำมันหลาย เขาหัวก็สิขึ้นก็เลย
น้ำขาดบ่ครับนี่ ที่ขาดนี่คือมันก้นขึ้นมาใหม่
ก้นขึ้นมาใหม่ เพราะว่านั่นใส่ท่อมันเป่งน้ำออก มันหลายโพด
ใส่ท่อเป่งน้ำเนาะครับ
เขาบ่ทันได้ตั้งหลักได้อยู่
ครับ พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ ในมื้อนี้บ่าวสุริยาบ่ได้ไปสนามงัวสนามควายนะครับ พี่น้อง ผมก็เลยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งตามธรรมดา ธรรมชนบทบ้านเฮานะครับ แถวจังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลหนองแวง บ้านบ่าวสุริยาเนาะครับ เรียกปันผู้ชายตัวละเนาะ ตึงตังตึงตังเนาะ เออ โอ้ <laughs> หญิงเหล็กเนาะ หญิงเหล็ก นี่ครับ ปลูกผักสวนครัว นี่ บุญขอบคุณนะยายเด้อ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย โชคๆ หมานๆ อยู่ดีมีแฮง เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิไปถ่ายคลิปอยู่ตามท่งตามท่าให้นายพี่น้องเอฟซีเบิ่งซะก่อน เอาครับผม ไปครับ ลุยต่อครับ เดินทางต่อ ลุยต่อ เลาะนำท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง โอ้ ผู้บ่าว เป็นยังไงผู้บ่าวก็ยังนอน ใส่ละควาย นี่ ไอ้ไม้เราเลี้ยงควาย อยู่ท่งอยู่ท่า เลี้ยงจักโตก็ควาย ควายจักโต จักโตควาย ห้าโต โอ้ ผู้บ่าวเลี้ยงควายตัวเนาะ <laughs> เอ๊ะ อีแม่ใหญ่เจ้ามาจากไสแม่ใหญ่ ได้บ่เห็ดอัน เห็ดตีนแห้น เห็ดท่า หรือเห็ดเปาะมีบ่ โอ้ ใส่เบิ่งกันน่ะ เบิ่งแนวใดกันน่ะยาย ไม่ แล้วอยู่ตัวนี่ คันมันไปต้มเนาะ หน่อไม้เนาะ หน่อไม้
กินกับแจ่ว
ซ้ำนี่ก็แล้วดอกเนาะแม่ใหญ่เนาะ
กับแจ่ว
จะถามนะ อายุเท่าไหร่แล้วก็นี่
77
ป้าโทก็ยังขี่จักรยานสามล้ออันซิ่งได้อยู่เนาะ <laughs> ให้เจ้าได้ถีบรถให้ฮอด 102 ปีพุ้นเด้อ
พุ้นแล้ว
เออ 102 ปีพุ้นละ ไปยาย
พุ้นละ
เออ 102 ปีพุ้นละ เดี๋ยวนี้จะฟ้าวไปไสตัวเนาะ
เออ
มาแตะท่งเลี้ยงแตะงัวแตะควายเนาะ หาเห็ดหาหน่อไม้กินอยู่จั่งซี้ละ
ถ้าเดี๋ยวออกจากคอกงัว
ไปยาย โน่ไปบัดนี้ เออ เอาโชคหมานนะยายเด้อ ครับผม โอ้ คันมันย่างสิฮอดแล้วนี่เนาะ แต่ว่าขี่รถนี่สิช้าหน่อย
ฮอด ฮอดบ่ย่าง
ครับผม ฮอดอยู่แล้วครับผม ไป หลังจากคุยกับยายเพิ่นแล้วก็ไปเลาะเบิ่งนำท่งนำท่ามานะครับพี่น้อง นี่ หลายครับ น้ำหลายครับ ฝนกำลังตกครับช่วงระยะนี้ ฝนตกแฮง น้ำหองโพงครับผม ไป เดินทางต่อครับผม สุริยามาเห็นเจ้าล่ามงัวไว้ เป็นยังไงล่ามงัว มีจักโตงัว มีสามโต โอ้ งัว มีงัวท้องจักโตบ่ครับนี่ งัวท้องบ่มี เป็นยังไงราคาช่วงระยะนี้ครับผม ถืกแม่นบ่ ถืกจนว่าบ่กล้าไปตลาดเนาะ โอ้ย ครับนี่ นี่ครับ งัวแม่ นี่งัวเถิกนะครับเนาะ งัวเถิก เพิ่นเป็นงัวเถิกบ่ครับผมนี่ ที่งัวเถิกครับ นี่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่เอฟซีนะครับ นี่คือเพิ่นมาเลี้ยงงัวอยู่นี่ เพิ่นก็มาท่งมาท่า ฝนตกก็เอาออกเนาะ ฝนตกก็เอาออก บักกะดอกกระดิ่งบ่ต้องใส่แม่นบ่ คันใส่เฮาก็ระมัดระวัง นี่บ่าวสุริยามาถือโทรศัพท์ถ่ายอยู่นี่ก็ย้านอยู่เด้ เอา อยู่ทางใดครับผมมาเลี้ยงงัว ทางบ้านแวงบ่ ทางบ้านแวง นี่ครับผม เอา โชคหมาน ให้ราคาขึ้นเร็วๆ เนาะ
จ้า
ผู้เลี้ยงไหม คันผู้ซื้อมาก็มีตั้งแต่มาต่ออันบ่
แม่น
คันว่าเฮาขายแพงก็ว่าเฮาขายแพง
แม่น
คันว่าเฮาคือว่าเฮาเลี้ยงมาโดน เฮาก็อยากได้ราคาจักหน่อยเนาะ ได้ราคาจักหน่อย เพิ่นก็มาซื้อ เอา ช่วงระยะนี้งัวควายนี่มันถืกแหน่จักหน่อยก็อดสาเลี้ยงไปซะก่อน ต่อไปให้ได้โตละแสนพู้นเด้อ
จ้า
เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โชคๆ หมานๆ เด้อ นี่ครับผม เพิ่นมาเลี้ยงงัว คุณน้าเพิ่นมาเลี้ยงงัวอยู่ท่งอยู่ท่านะครับผม ไปครับพี่น้อง เดินทางต่อไปครับ ไปเบิ่งพ้อพี่พ้อน้องอยู่ตามไฮ่ตามนา ช่วงจังหวะฟ้าฝนตกลงมาจั่งซี้ก็ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็จั่งใดพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ กดติดตามให้บ่าวสุริยาครับ ไปหา พาพี่พาน้องไปหาเลาะเบิ่งงัวเบิ่งควายเบิ่งน้ำเบิ่งท่าอยู่ตามท่งตามท่า ตามไฮ่ตามนาจักหน่อยนะครับผม ไปครับ เลาะไปเบิ่งเลย แถวๆ นี้ก็เพิ่นบ่ทันได้ไถฮุดครับนี่ แต่ว่าฝั่งนี้เพิ่นไถฮุดแล้วครับนี่ เพิ่นสิถ่าตกกล้านะครับ ถ่าตกกล้า ฝั่งนี้บ่ทันได้ไถฮุดนี่ หม่องใบพัด ปากทางนะครับ ปากทางบ้านบ่าวสุริยา channel นะครับ นี่ปากทางนะครับ บางหันทางลูกรังมานี่ขึ้นมาถนนลาดยางนะครับผม ลาดยางครับ โอ้นครับ งัว ฝนตก มีน้ำ เพิ่นก็มาล่ามงัวล่ามควายอยู่ครับนี่ ล่ามงัวล่ามควาย คือตามท่งไฮ่ท่งนาครับ บ่าวสุริยาบ่ย่างลงไปดอกเด้อ เพราะว่าฝนมันตก ย้านคือกันครับ ย้านฟ้าคือกัน ย้านฟ้าย้านฝน ระมัดระวังจักหน่อย ไปท่งไปท่ามาท่งมาท่าเนาะครับ เพราะว่าเฮาถือโทรศัพท์ เพราะว่าเป็นสื่อ อีกอย่างหนึ่งก็ให้ระมัดระวังอยู่จักหน่อย บ่าวสุริยาก็เลยบ่ได้กล้าลงไป ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อยู่ฝั่งนี้ก็มีน้ำไหลครับ ฝั่งนี้ โอ้ งัวอยู่มันก็สิล่ามไว้ในพุ้นล่ะครับผม งัวเพิ่นก็สิตะล่ามไว้ในฮั้วในสวนเพิ่น เพิ่นบ่ได้เอาออกมาครับ เพราะว่าฝนตกแฮง น้ำหลายเนาะครับนี่ ฝนตกเท่าเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้เซาตกอยู่ครับผม ยังบ่ทันได้เซาตกอยู่ นี่ เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับผม เดี๋ยวพาครับ บัดนี้เลาะเบิ่งน้ำอีก เลาะเบิ่งงัวควายอีกเนาะครับผม ได้หญ้าติยายนั่น โอ้ ตัดหญ้า แม่นหว่านข้าวหรือหว่านหยังไปครับผมนั่น
หว่านข้าวแล้วครับ หว่านข้าวแล้ว
โอ้ หว่านข้าวแล้วเนาะครับ บัดนี้สิกลับบ้านแม่นบ่
แม่นครับ
เอาครับ กลับบัดนี้เดี๋ยวบ่าวสุริยาสินำก้นออกเด้อ ครับผม นี่ครับ เพิ่นมาเกี่ยวหญ้า พ่อคุณแม่พร้อมกับลูกชายเพิ่น นี่มาเกี่ยวหญ้า นี่ครับ เอาล่ามไว้บ้านแม่นบ่ควาย
แม่นครับ
ครับผม นี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็มาเกี่ยวหญ้าหาเฟียงให้งัวควายกันครับผม นี่ ไปแล้วครับ มันมาพ้อพี่พ้อน้อง นี่ครับ หลังจากขี่มาก็มาพ้อท่งไฮ่ท่งนาฝนตกครับนี่ น้ำกำลังเริ่มหลายครับพี่น้อง แถวๆ เขตอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ก็เลยมาถ่ายพี่น้อง พูดเยอะไก่หม่องหลังคาแดงๆ เป็นฟาร์มควายนะครับ แต่ว่ามื้อใดว่างๆ เดี๋ยวจังหวะก็สิเข้าไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับเนาะ มื้อนี้มาหาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ไปครับ เดินทางต่อครับผม นี่ครับ เดินทางมาก็มาพ้อ เพิ่นก็บ่ได้เอาไปท่งครับ เพิ่นมาล่ามควายนี่ เพิ่นล่ามไว้บ้านนะครับ นี่เพิ่นล่ามไว้บ้านนะครับ นี่ เพิ่นล่ามควายไว้บ้าน โอ้ ควายน้อยคือแม่โตๆ งามเถอะครับพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งนะครับเด้อย่างไปเบิ่งจะเข้า นี่ โอ้ ออกลูกหลายบ่ธรรมดาเด้อครับนี่แม่ ออกลูกหลาย เดี๋ยวไปย่างเบิ่งครับผม นี่ ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้ ลูกไหมครับ ลูกควายงาม มีหนึ่งดอน สองตัวน้อย สาม สี่ ห้า หก ครับนี่ เรียงกันสับลาบอยู่ครับนี่ นี่ครับ หลายคักครับ เพิ่นบ่ได้เอาออกไปท่งครับผมนี่ เพราะว่าอยู่ท่งเพิ่นเอาไปล่ามบ่ได้ เพราะว่าฝนตกเพิ่นก็เลยมาไว้บ้านนะครับนี่ พี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ก็ดีอยู่ครับผม เพราะว่ามันถึงว่าราคาสิบ่สูง ราคาสิบ่แพง ถือว่าราคาสิบ่ทันถืกอกถืกใจพี่น้องก็เลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงไว้ไปเรื่อยๆ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่บ่มีการขาดทุนนะครับ มีแต่แนวได้กับได้นะครับ เพียงแต่ว่าช่วงจังหวะควายถืกก็อาจสิได้หน่อยแหน่จักหน่อย แต่ว่าหรือว่ามูลงัวมูลควายใส่ต้นไม้ต้นไหลใส่ไฮ่ใส่นา และอีกอย่างหนึ่งคันเฮาเลี้ยงเฮาก็สิได้ลูกปีละโตนะครับ คันมีควายแม่ตัวหนึ่งนะครับ ได้ปีละโตหรือว่า 2 ปีโตหนึ่งก็ยังดีนะครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ เลี้ยงรอจังหวะไปซะก่อนนะครับ เวลาควายมันขึ้นราคาหรือว่าราคาดี เศรษฐกิจดี ก็จั่งค่อยจำหน่ายนะครับ ช่วงระยะนี้ราคาบ่ดีปานใด พี่น้องก็เลี้ยงไว้ก่อนนะครับผม พี่น้องก็เลี้ยงไว้ซะก่อน โอ้ครับ ควายหมู่หนึ่งนอนตมครับนี่ ควายหมู่หนึ่งนอนตมนี่ครับ เพราะว่ามีน้ำนี่ครับ มีน้ำเพิ่นก็ได้เลี้ยง แบบว่าเลี้ยงไว้บ้านนี่ครับนี่ เพิ่นเลี้ยงไว้บ้าน เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาไปท่งนะครับ ธรรมดาเพิ่นจะเอาไปท่งนะครับ นี่ เดี๋ยวซูมไปให้พี่น้อง นี่ครับ นั่นควายตัวนั้นก็นอนครับ ควายดอนนะครับ นี่ พร้อมกับเทิงลูกดอน ลูกบ่ดอนนะครับ นี่ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ มื้อใหม่มื้อหน้า คลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกับบ่าวสุริยาใหม่นะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีสำบาย มีความสุขความเจริญ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามบ่าวสุริยานะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้กราบสวัสดีครับ